เรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ผ่านเรื่องราวใกล้ตัวกับรายการ English This Way ทาง Chula Radio Plus โดยทีมอาจารย์จากสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
Good afternoon, everyone, and you're listening to English This Way on Chulalongkorn University Radio Station 101.5 MHz with me, Waralan Kongponprom, the host of the program. สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ English This Way ทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 101.5 MHz กับดิฉัน อาจารย์วรลันกองพลพรหมจากสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และในวันนี้เช่นเคยนะคะ ดิฉันก็มีศัพท์และสำนวนต่างๆที่น่าสนใจในภาษาอังกฤษมาฝากกับคุณผู้ฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็มีคำศัพท์ที่อาจจะฟังง่ายคุ้นเคยพร้อมกับความหมายที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับวันต่างๆ และรวมถึงชีวิตการทำงานของเราทุกคนค่ะ อย่างเมื่อเราพูดถึงวันพุธคำนี้ดิฉันอาจจะเคยพูดถึงไปแล้วนะคะ คือคำว่าวันพุธเนี่ยมีชื่อเล่นหรือว่า nickname ว่า hump day hump day H U M P นะคะ hump คำว่า hump เนี่ยนะคะก็เป็นเนินก็คือเนินนั่นเองนะคะ หรือว่าบางทีเราจะนึกถึงหนอกของหลังอูฐนะคะทำไมถึงเรียกวันพุธว่าเป็น hump day เพราะว่ามันเป็น mid week พอดีเลย ก็คือเป็นวันกลางสุดสัปดาห์ ก็คือว่าหลังจากที่เราเริ่มทำงานในวันจันทร์นะคะ วันอังคาร พอวันพุธเราก็เริ่มเหี่ยวๆละ อาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นแบบกำลังปีนขึ้นไปบนเนิน เพื่อที่เราจะค่อยลงมาสบายขึ้นในวันพฤหัสและศุกร์ผ่อนคลายหลังจากที่ได้ทำงานหนักมาทั้งวันจันทร์อังคารแล้วนะคะ เขาก็เลยเรียกว่า hump day เพราะว่าวันพุธอาจจะเป็นวันที่หลายๆคนรู้สึกเหนื่อยหน่าย เริ่มเหนื่อยละกับการทำงานนะคะ บางทีก็เลยจะมีสำนวนที่ใช้ hump day เนี่ยก็อาจไม่ใช่สำนวนแต่เป็นประโยคที่ในการใช้คำว่า hump day ก็อย่างเช่นว่าเป็นการปลอบใจว่า hang in there, it's hump day. Hang in there, it's hump day. Hang in there นะคะเป็นสำนวน hang in there ก็คืออดทนไว้หน่อยนะนะคะคำว่า hang H A N G hang เนี่ยนะคะที่แปลว่าแขวนเนี่ยแหละค่ะแต่ hang in there แปลว่าอดทนหน่อยทนอีกนิดเดียวนะคะ it's hump day ก็คือมันเป็นกลางสัปดาห์ละ เดี๋ยวอีกนิดนึงเราก็จะได้พักแล้วนะคะ หรือบางครั้งบางคนอาจจะพูดว่า happy hump day ก็เพื่อที่จะให้เรามีความรู้สึกที่ว่า เอ้ยนี่มันกลางสัปดาห์แล้วนะ แทนที่จะรู้สึกเหนื่อยก็ขอให้เป็นวันดีๆละกัน แต่ถ้าพูดถึงวันจันทร์ หลายๆคนอาจจะมีอาการที่เรียกว่า Monday Blues นะคะ Monday วันจันทร์เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ blues B L U E S นะคะ Monday Blues ก็คืออาการหดหู่นะคะ blues ในที่นี้ blue ปกติคุณผู้ฟังก็อาจจะพอทราบว่าคำว่า blue ก็คืออารมณ์ที่อยู่ในความเศร้าความหดหู่ เพราะฉะนั้น Monday Blues ก็เป็นอาการหดหู่ในวันจันทร์ หรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีคำว่า Manic Monday นะคะ Manic Monday นะคะ นั่นก็คือเป็นวันที่วันจันทร์ที่ วุ่นวายนะคะ วุ่นวายสับสนไปหมดเลย แต่เมื่อถึงวันศุกร์คำนี้ คุณผู้ฟังจะเป็นคำย่อนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นนะคะ TGIF นะคะ TGIF นะคะ ก็ย่อมาจาก Thanks God it's Friday Thank God it's Friday นั่นก็คือขอบคุณที่เป็นวันศุกร์สักที แต่ว่า เนื่องจาก ความเชื่อทางศาสนานะคะ Thank God it's Friday มันก็แยกออกมาเป็น TGIF ย่อออกมาเป็น TGIF ขอบคุณพระเจ้าที่เป็นวันศุกร์หรือว่าวันศุกร์สักทีหนึ่งนะคะ หรือถ้าการทำงานในบางที่เนี่ย หลายๆ องค์กรเนี่ยเขาก็จะมีการแต่งตัวที่เรียกว่า casual Friday นะคะ casual Friday ถ้ามีบอกว่าวันศุกร์ถ้าคุณเข้าทำงานที่ใหม่แล้วเขาบอกว่าวันศุกร์มันเป็น casual Friday นั่นก็คือเป็นวันศุกร์ที่สามารถแต่งตัวได้ตามสบายนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องผูกไทใส่สูทหรือว่าแต่งกายให้เรียบร้อย แต่อาจจะมีความสบายๆขึ้นมาหน่อยได้นะคะ ถ้าพูดถึงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ วันเสาร์เขาก็มีคำแซวๆว่า partying Saturday partying Saturday ก็เป็นวันศุกร์วันเสาร์ก็เป็นวันสำหรับการปาร์ตี้นั่นเองนะคะ และอีกสำนวนหนึ่งซึ่ง คุณอาจจะเคยได้ยินบ่อยครั้ง เราใช้ว่าเมื่อคู่กับ Sunday ก็คือวันอาทิตย์ lazy Sunday นะคะ lazy Sunday ก็คือพอวันอาทิตย์เนี่ยเราก็อยากจะพักผ่อนทำอะไรแบบขี้เกียจขี้เกียจนอนตื่นสายไม่รีบร้อน เพราะว่าเป็นวัน หยุดสุดท้าย ของสัปดาห์แล้วก่อนที่จะเริ่มงานใหม่ในวันจันทร์นะคะ ก็คือทำให้เราเติมพลังได้เต็มที่ นอกจากนี้นะคะ ยังมีอีกคำหนึ่งเมื่อพูดถึง Saturday กับ Sunday นะคะ ก็คือ weekend warrior คำว่า weekend W E E K E N weekend ที่แปลว่าสุดสัปดาห์เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คำว่า warrior warrior W A R R I O R นะคะ weekend warrior คำว่า warrior คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยว่ามันคือ คำที่แปลว่านักรบนะคะ แต่เมื่อพูดถึง weekend warrior นั่นก็คือคนที่ใช้วันหยุดสุดสัปดาห์ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบอย่างเต็มที่ นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคำศัพท์คำว่า weekend warrior เนี่ยก็มีหลายความหมายนะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ถ้าสำหรับคนที่ ชอบทำกิจกรรมปาร์ตี้สนุกสนานเนี่ยพูดง่ายๆคือวันธรรมดาเนี่ยไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเลย พอถึงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ปาร์ตี้ สุดเหวี่ยงกันไปเลยนะคะ แล้วก็ผ่านแบบใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในช่วง weekend นั่นเองนะคะ มันก็คือ a person who does a particular activity only on weekends นะคะ ก็คือ คนทั่วๆไปที่มีกิจกรรม คนทั่วไปเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ ที่วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็ทำงานอย่างเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกันจนไม่มีเวลาทำอะไร พอถึงวันหยุดสัปดาห์แล้วเนี่ย ก็ ทำในสิ่งที่รักที่ชอบจริงๆนะคะ ซึ่งจริงๆคำว่า weekend warrior เนี่ยรากศัพท์คำนี้มาจากทหารปลดประจำการนะคะที่ระหว่างวันธรรมดาเนี่ยเขาก็จะต้องฝึกอย่างหนักนะคะ แล้วก็ เขาจะได้หยุด ไม่กี่วันหรือไม่กี่อาทิตย์นั่นเองก็คือเป็นคำว่า warrior เนี่ยก็คือหมายถึงทหารนะคะ แต่ว่า weekend warrior ก็คือในช่วงที่พวกเขาได้ปลดประจำการได้หยุดพักนั่นเองนะคะ และสิ่งที่ดิฉันอยากจะนำมาพูดถึงกับคุณผู้ฟังในคำศัพท์ หรือว่าวงการเกี่ยวกับการทำงานต่อมานะคะ แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะว่าที่หลายๆคนกำลังเผชิญอยู่ในที่ทำงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพูดถึงเราก็ได้ผ่านไตรมาสแรกไปแล้วก็คือ quarter แรกไปแล้ว ตอนนี้เราเข้าสู่เดือนที่ 5 เดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ย ช่วงที่วุ่นวาย ช่วงที่ ตื่นเต้นหลังจากปีใหม่ หลังจากหยุดยาวๆ หยุดใหญ่ของปีเนี่ยก็คือสงกรานต์เนี่ย เราได้กลับมาทำงานอีกครั้ง แล้วเรามานึกดูอีกทีโอเวลาก็เข้าเดือนที่ 5 แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างกับการทำงานในช่วงนี้คะ คุณลองตอบในใจดูนะคะ หรือว่าคุณลองคิดดูว่า คุณรู้สึกเหนื่อย เบื่อ เฉยๆ ยังสนุกสนานกับการทำงานอยู่ไหม รู้สึกไม่ค่อยอินเท่าไหร่ หรือว่า คุณไม่ค่อยอยากจะพูดอะไร นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยอารมณ์แบบนี้ใครๆก็เกิดขึ้นได้นะคะ เมื่อเราทำงานแล้วเรารู้สึกเหนื่อยจากการทำงาน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง คำศัพท์คำนี้มีมาตั้งเป็นไวรัลมาสักพักหนึ่งแล้วก็จริงๆแล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ฉันก็อยากจะนำมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า quiet quitting นะคะ quiet quitting quiet Q U I E T นะคะ quiet ก็คือแปลว่าเงียบนั่นเอง แล้วก็ quitting Q U I T T I N G นะคะ quitting ก็มาจากคำกริยา quit Q U I T quit ก็คือการเลิกการหยุดนั่นเอง แล้ว quiet quitting คืออะไร คำว่า quiet quitting ปกติคำว่า quit เนี่ย ถ้าคุณผู้ฟังเคยได้ยินนะคะ I quit ก็คือฉันหยุด I quit ฉันลาออก แต่ว่า quiet quitting เนี่ยไม่ได้แปลว่าการลาออกอย่างเงียบๆ แต่มันคือการที่ไม่ทำงานเกินที่ตกลงไว้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆใน job description นะคะ ในคำอธิบาย หน้าที่การงานรายละเอียดการทำงานข้อตกลงการทำงานมีอะไรคำว่า job description หรือว่าเรียกย่อๆว่า JD นั่นเองนะคะ ใน job description แล้วเนี่ยมีอะไร เขาก็จะไม่ทำเกิน คนที่มีลักษณะการกระทำที่เรียกว่า quiet quitting เนี่ยก็จะไม่ได้ทำเกินที่ข้อตกลงไว้นั่นเองนะคะ ก็คือตัวอย่างก็เช่น ไม่อยู่ OT โดยไม่จำเป็น หรือว่าการที่ ไม่ตอบแชท นอกเวลางาน หรือเมื่อเวลาที่ดึกเกินไป นะคะ สำหรับการใช้คำนี้นะคะ ตัวอย่างก็เช่นว่า after years of unpaid overtime, after years of unpaid overtime, she started quiet quitting and only did what was in her job description. She started quiet quitting and only did what was in her job description. ก็คือหลังจากที่ทำ overtime โดยไม่ได้รับเงิน overtime เรียกง่ายๆก็คือ OT นั่นเองนะคะ ก็คือทำงานนอกเวลาโดยไม่ได้รับเงินมาหลายปีแล้ว เธอก็เริ่มที่จะทำงาน แบบที่อยู่ในข้อตกลงเท่านั้นนะคะ ไม่ทำงานเกินที่ตกลงกันไว้นั่นเองนะคะ ซึ่ง quiet quitting เนี่ยมัน อาจจะเกิดมาจากอะไรได้ ก็อย่างที่ดิฉันได้ถามคุณผู้ฟังสักครู่นะคะ ตอนนี้คุณผู้ฟังรู้สึกยังไงกับการทำงาน อารมณ์ที่เผชิญอยู่ ความรู้สึกที่เผชิญอยู่ นั่นก็คือมันอาจจะเกิดจากสาเหตุที่ว่า เราเกิดภาวะที่เรียกว่า burn out นะคะ burn out B U R N O U T burn out คำว่า burn out นะคะ ก็คืออาการหมดไฟในการทำงาน ก็คือความล้าที่อยู่ลึกๆทั้งกายและใจนะคะ เกิดจากความเครียดสะสม การทำงานหนักโดยไม่พัก หลายๆคนเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็น คนที่บ้างานเลยก็ได้ ก็คือพอคุณทำงานหนัก ทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ไม่พักเลย คุณอาจจะรู้สึกหมดไฟในการทำงาน มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้รักงานแล้วอีกต่อไปนะ แต่ว่า คุณอาจจะรู้สึก เหนื่อยล้านะคะ ทั้งกายและใจเลย burn out เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งกายและใจนะคะ ซึ่ง burn out เนี่ยถ้าเขียนติดกันอ่ะมันก็คือเป็นภาวะการหมดไฟในการทำงานนะคะ แต่ ถ้าเขียนแยกกันมันก็ทำหน้าที่เป็น adjective ได้นะคะ แต่ต้องเติม ed เข้าไปแล้วก็เขียนแยกกันนะคะ เช่น he was so burnt out, he was so burnt out that he took a 3 month leave to recover ก็เขารู้สึกหมดไฟในการทำงานมากจนเขาจะต้องขอลา 3 เดือนเพื่อที่จะ recover recover R E C O V R ก็คือทำให้ตนเองรู้สึกดีขึ้นคำว่า recover เนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ใช่บางครั้งสิ แต่หมายถึงว่าเป็นคำที่ recover นี่ทำให้รู้สึกดีขึ้น หรือแม้กระทั่งกับการ อาการเจ็บป่วยเนี่ยถ้าถามว่า recover หรือยังก็คือรู้สึกดีขึ้นหรือยังนะคะหรือบางครั้งที่เราอยากจะ บอกกับคนที่ป่วยอยู่ว่าให้หายป่วยไวๆเนี่ยนะคะ แทนที่เราจะเขียนว่า get well soon แทนที่เราจะใช้สำนวนนี้ที่เราใช้บ่อยๆว่าหายไวๆนะหายป่วยไวๆนะนั่นก็คือ get well soon นะคะเราก็ใช้ว่า speedy recovery ก็ได้ speedy recovery นะคะ speedy S P E E D Y นะคะ speedy ที่แปลว่าอย่างรวดเร็ว แล้วก็ recovery R E C O V E R Y นะคะ speedy recovery คุณผู้ฟังก็สามารถ text ได้เขียนเป็นข้อความได้ เวลาที่บอกให้คนหายป่วยไวๆนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือภาวะ burn out หรือว่าภาวะที่ไฟมันมอดลงไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกศัพท์อีกคำหนึ่งที่เกี่ยวกับการทำงานเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือคำว่า brown out brown out B R O W N O U T brown out มาดูสิคะว่า brown out เนี่ยมันมากกว่า burn out หรือเปล่าคำว่า brown B R O W N brown สีน้ำตาลเนี่ยแหละค่ะ brown out เขียนติดกันนะคะ คำว่า brown out ถ้าพูด ตามความหมายของมันก็คือหมดใจแล้วแต่ก็ยังทำงานอยู่นะคะหมดใจในที่นี้คือหมายถึงหมดใจในเรื่องการทำงานนะคะ brown out เราจะใช้อยู่ในบริบทของการทำงานนะคะถ้ารู้สึก brown out นะคะ ก็คือภาวะที่ยังทำงานได้แต่ไม่รู้สึกอินแล้วไม่รู้สึก อยากจะทำต่อไปไม่มีพลังไม่มี เป้าหมายอีกต่อไปแล้วในการทำงานนะคะอาจจะเพราะทำงานหนักเกินไป ถ้าเปรียบเทียบ3คำที่ดิฉันได้พูดมานะคะ คำว่า burn out คำว่า burn out B U R N O U T burn out ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยกับ แบตเตอรี่ละกันเปรียบเทียบกับถ่านหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยนะคะ burn out เนี่ยคือดับสนิทเลยแบตดับ ต้อง พักนะคะส่วน brown out นะคะ brown out ก็คือยังเป็นอาการที่ยังมีแบตยังติดอยู่บ้างแต่เริ่ม ค่อยๆอ่อนแรงลงนะคะแต่ว่าถ้า quiet quitting quiet quitting เนี่ยก็คือเหมือนคุณยังมีแบตเตอรี่อยู่อะยังมีไฟอยู่อะคุณก็แต่เพื่อที่จะไม่ให้ไฟมันมอด คุณก็เลยต้องทำ quiet quitting นะคะทำงานอยู่ในเฉพาะที่อยู่ใน job description เพื่อไม่ให้แบตหมดนั่นเอง เมื่อพูดอย่างนี้แล้ว คุณผู้ฟังเห็นภาพขึ้นไหมคะ ถ้าเทียบตามเลเวลเนี่ย burn out เนี่ยมันก็คือมากที่สุดนั่นเองนะคะ brown out อาจจะรู้สึกเบื่อไม่ค่อยอินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ทำต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ quiet quitting ก็คือทำปกติแต่ว่าไม่ทำเกินหน้าที่นะทำมีข้อตกลงการทำงานไว้ยังไงก็จะทำแค่นั้นนะคะ ตัวอย่างนะคะก็ เช่นประโยคที่ว่า most of the team isn't burnt out, they are just brown out, going through the motion without passion. ก็บอกว่าคนในทีมส่วนใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับ เขายังไม่ถึงขั้นแบบแบตเตอรี่หมดนะยังไม่ถึงขั้นว่าแบบหมด ไฟมอดจนทำงานต่อไปไม่ได้นะแต่แค่เหมือนกับว่า ยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่อ่ะอินน้อยลงนะแล้วก็กำลังทำงานไปตามหน้าที่อ่ะแต่ว่าไม่ได้มีใจรักคำว่า passion นะคะคำว่า passion P A S S I O N นะคะคำว่า passion เนี่ย ก็คือการความรู้สึกที่เราอินอันนี้ดิฉันได้เคยได้ยินกับครูปุ้มนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของดิฉันอาจารย์ปัทมานะคะอาจารย์ปัทมาก็แปลคำนี้ได้ดิฉันรู้สึกถูกใจมากเลยหลายหลายคนชอบพูดคำว่า passion หมด passion เอาเป็นคำศัพท์เลย ที่ทับศัพท์ไปเลยแต่ว่าครูปุ้มเนี่ย ได้แปลคำว่า passion ก็คือคำว่าใจรักนะคะแปลเป็นคำว่าใจรักนั่นก็คือเมื่อเรามีใจรักเราก็พร้อมที่จะ ทำสิ่งใดๆนั้นต่อไปนั่นเองนะคะ หลังจากที่ได้ถามคุณผู้ฟังมาแล้วเราก็ว่าให้คุณผู้ฟังได้ลองคิดดูว่าตอนนี้คุณผู้ฟังมีความรู้สึกยังไงกับการทำงานบ้างหลังที่ผ่านมา4เดือนเต็มๆแล้วเข้าเดือนที่5แล้วนะคะถ้าคุณผู้ฟังยังรู้สึกพึงพอใจอยู่นะคะก็คือก็ดิฉันก็ดีใจด้วยดิฉันเองก็ทำงานไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะก็ยังสนุกสนานกับการทำงานอยู่ยังตื่นเต้นกับการหาหัวข้อคำศัพท์ที่จะนำมาจัดรายการวิทยุให้คุณฟังอยู่นะคะก็ถือว่า ถ้าคุณมีความพึงพอใจในการทำงานนะคะก็ถือว่ายังมี satisfaction นะคะ satisfaction นะคะก็ S A T I S F A C T I O N นะคะ satisfaction นั่นก็คือ มีความพึงพอใจ แต่ถ้าเกิดพูดถึงคำว่าเติมคำว่า job เข้าไปข้างหน้า job job นะคะ job satisfaction ก็คือความพึงพอใจในการทำงานนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่ค่อยอินกับงานดิฉันอาจจะใช้คำศัพท์ที่มันก็คือยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามีความ เต็มใจที่จะทำงานเท่าไหร่หรือว่าไม่อาจจะไม่ใช่ไม่เต็มใจพูดถึงคำว่าไม่อินคุณผู้ฟังอาจจะเข้าใจได้ดีกว่าเห็นภาพมากกว่านะคะถ้ารู้สึกไม่อินกับการทำงานเนี่ยก็เป็นความรู้สึกที่เรียกว่า disengage Disengaged D I S E N G A G E D disengaged นะคะคำว่า engage engage E N G A G E เนี่ยคำกริยาก็คือว่ามีส่วนร่วมมีเกี่ยวข้องนะคะ เติม dis นะคะ แล้วก็เติม d เข้าไปท้ายเติม prefix dis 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 แล้วก็เติม d ขึ้นไปที่ท้ายเนี่ย disengage นั่นก็คือเป็น adjective นะคะ เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ที่แปลว่าไม่ได้รู้สึกเกี่ยวข้อง ไม่ได้อินกับการทำงานเท่าไหร่ อย่างเช่นว่าประโยคที่ว่า she's still coming to work but she's clearly disengaged ก็คือเธอก็ยังมาทำงานตลอดนะ แต่ว่าดูก็รู้เลยว่าไม่ค่อยอินเท่าไหร่ ก็คือเพราะว่าถ้าเรา engage เนี่ยนะคะ เรา engage กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่เราก็มีรู้สึกมีส่วนร่วมนะคะ มีอยากทำงาน แต่ว่าถ้า disengage ก็คือไม่อินนั่นเอง หรือว่าบางครั้งเราสามารถใช้คำว่า disengage เนี่ยในกรณีที่อาจจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ แต่ว่ามีบุคคลคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าเขาไม่เข้าร่วมกับกิจกรรมนั้นดูแล้วไม่ใส่ใจบอกให้ทำอะไรก็อาจจะไม่ทำนั่นก็คือใช้คำว่า disengage ได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่หลายๆคนพูดถึงโดยเฉพาะมีคำกล่าวมีคนพูดถึงดิฉันก็ไม่เขาเนี่ยคือใครก็ไม่ทราบแต่ว่าอ่านกันมานะคะก็บอกว่าสำหรับคนที่หนุ่มสาวที่เริ่มทำงานในปัจจุบันเนี่ยเขามักจะพูดถึงคำว่า work life balance นะคะ work life balance ก็คือสมดุลของชีวิตและการทำงานนั่นเองก็คือว่าทำงานหนักแต่ก็ต้องมีเวลาในการดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าตามที่ได้อ่านมาเขาบอกว่าคนชาว Gen X หรือว่าชาว Boomer Baby Boomer เนี่ยทำงานหนักมากๆทำงานหนักทุ่มเทกับการทำงานนะคะ จนไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย กว่าจะได้เที่ยวกว่าจะได้ทำอะไรตามใจเนี่ยก็เกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะใส่ใจในเรื่องของ work life balance นั่นก็คือสมดุลชีวิตในการทำงาน เขามองว่า achieving work life balance is a top priority. Achieving work life balance is top priority ก็คือการที่พวกเขาสามารถมีสมดุลแห่งการใช้ชีวิตและการทำงานไปพร้อมๆกันได้เนี่ยก็ถือเป็น priority หรือว่าอันดับแรกเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดของพวกเขาเลยทีเดียวนะคะ แต่ในขณะที่บางคนยิ่งทำงานก็ เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นว่า imposter syndrome นะคะ imposter syndrome I M P O S T E R imposter แล้วก็ syndrome S Y N D R O M E นะคะ imposter syndrome สำหรับคำศัพท์คำนี้นะคะ ก็เหมือนกับคนที่ขาดความมั่นใจในความสามารถของตัวเองค่ะ เหมือนกับไม่แน่ใจว่าตกลงตัวเองทำอะไรได้ทำได้ดีหรือเปล่านะคะ พออาจจะเห็นคนประสบความสำเร็จเยอะๆ แล้วตัวเองอาจจะยังรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรได้ไม่ดีเลย เกิดความไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองก็เรียกได้ว่าคนเป็นคนที่มีลักษณะอาการที่เรียกว่า imposter syndrome ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยก็ทำอะไรได้หลายอย่างเลยแหละ แต่อาจจะ เกิดจากการเปรียบเทียบหรือการมองเห็นคนอื่นนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราทำแล้วดีหรือยัง ฉันทำถูกหรือเปล่า ทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็น imposter syndrome นะคะ อันนี้ก็เป็นคำแปลง่ายๆแต่เนื่องจากว่าดิฉันไม่ใช่จิตแพทย์ แล้วก็ไม่ใช่ทางสายแพทย์ที่ทาง วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สามารถอธิบายคำนี้ได้อย่าง ชัดๆนะคะ แต่ถ้าคุณทำงานแล้วคุณรู้สึกว่า overwhelm overwhelm นั่นก็คือ O V E R W H E L M E D นะคะ overwhelm นั่นก็คือรู้สึกว่า มีหลายสิ่งประดังประเดเข้ามาเต็มไปหมดรู้สึกว่าถ้าคุณรู้สึกว่า I feel overwhelmed จากงานเนี่ยนั่นก็คือว่าคุณรู้สึกว่างานมันหนักเกินไป นะคะ นั่นก็คือเป็นความรู้สึกต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับการทำงานรวมถึง วัน ตั้งแต่วันจันทร์ที่เราเรียกว่า Monday's Blue Monday Blues หรือว่าวันพุธที่เป็น Hump Day TGIF Thank God it's Friday Lazy Sunday ก็และรวมถึงคำศัพท์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Burn out Brown out หรือว่า Quiet Quitting ถ้าคุณรู้สึกว่าการทำงานของคุณเนี่ยคุณไม่อินอีกต่อไปแล้วนะคะจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เพราะเราขี้เกียจนะคะแต่ว่าคุณอาจจะทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าจนไม่มีเวลาว่างให้ตัวเองได้พักเลยนะคะก็ลองสังเกตกันดูนะคะว่าเมื่อเราเปรียบเทียบกับ burn out brown out และ quiet quitting เป็นแบตเตอรี่แล้วเนี่ยนะคะคุณได้หาเวลาว่างให้ตัวเองได้ชาร์จบ้างแล้วหรือยังนะคะ และขณะนี้นะคะเวลาของรายการ English This Way ก็ได้หมดลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะติดตามรายการ English This Way ได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานกับวันที่เหลือค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ผ่านเรื่องราวใกล้ตัวกับรายการ English This Way ทาง Chula Radio Plus โดยทีมอาจารย์จากสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย